แดนเขาห่มไม่ไหวลูกเขาห่มไม่ไหว มันแดดนั่น สบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุสุคน ที่มาเบิ่งมาชม ล่าสุดพี่น้องเอ้ยป่าเอาเบ็ดไป ป่าตัวบักใหญ่นะ เอาเบ็ดลากลง กลางโหพอห้ามจอบตึกเอาแต่ว่าบ่เห็น เบ็ดมันพูได้มันดึงไปแล้วบัดนั้นมันพูขึ้นมา แล้วมันดึงลงอีก
คู่อยู่บ่เบ็ดนี่คู่เลยอยู่บ่
คู่เลย มันถึง นี่วิ มันพันมันตายเลย
อืม
แต่แต่มันเป็นของใหม่พืชเนาะ
อืมมันของใหม่จักของใหม่ ของใหม่เห็นแล้วนั่งกิน มันจะบอดมันกินทั้งใจมันไปไงไป
อืม มันก็ต้องขึ้นมาหายใจเนาะ
ที่เขาก็
จะมาหาจอบเบิ่ง
ใช่เขาเนี่ยสักห้าสิบพันที่มีอยู่ไหน เขาเหนียว
อืม
จะได้ปลาเด้
โอ้ยใช่นะเขาอะ มันไปว่าที่ได้อยู่ที่กันนอน ที่บ้าน
ขึ้น ขึ้น ขึ้นมาห้ามขึ้น โดยไป ขึ้นเขามันนี่ สวัสดีค่ะปาลุง
มาหามา
กินข้าวกินข้าว มาซ่ามาเด้อ อยากบ่เดี๋ยวน้ำมาบ่
เออบ่อยากกูจะไปขอเงินนะแม่มันมันว่ะ
แกงมาใหม่บ่อยนี่นะ
ชุบชุบชุบมาเด้อกินเขียดปิ้งเขียด
เย้
มาแม่จับเอากับปูป้อน เมื่อเราบอกพ่อใหญ่มึง
จุบทำไม
ยังไงไม่ใช่เขาหาสิบพัน
ฮะ
มาพี่ลูกมาพี่
สั่งข้าวผัด
บ่
มาเส้นเขา
ข้าวเหนียวข้าวสาร
ง่ายบ่
โอ้ย
เยอะเอาหาง่าย เรา
เออ
สบายดีป่าลุง
ไป
นะจ๊ะเมื่อกี้ข่าวบอก
บอกกินเลยจ้ะ
ไม่นางที่แท้น่ะให้ร้ายได้ไก่นอนนะฮะน่ะนั่งยังดูหัน
นั่งที่ยังไง
เออไปดังอย่างนี้
ไปมา
เอาออกนอกพุตี้มากระไร
เสียงเหมือน
เอาไปอยู่นอกทั้งเดินพุ่น
สบายดีเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องกินข้าวมาพ่อย้อย
คิดนักเสียได้ปลาใหญ่อยู่บ่เด้อนี่โป้ เฮ็ดเสร็จละ
ปอปอ
โอ้ใช่ว่า
ข้าวข้าวเหนียวบ่
เออข้าวเหนียว
เหลือปลาแล้ว
ได้
เด้อ
ยังไม่ซื้อเขาไม่ได้ก็เอาทานเด้อหัว
เออ โอ้เขาลูกเงี้ยเล่นมัน
แม่สร้างอีกเขาต้องหืม
ไป
กินขนมเนี่ย
หืม น้องพูดกับมันแล้วมันกินยังค่ะ กินเค้กบ่
เดี๋ยวจ้า น้องปัง
อืม
อืมกินขนมปังเด้ กินเค้กนะ
บอกเขาคิด
กินเค้กกับป้านี่ขนมปังกับป้านั่น กินอยู่เนื้อทำเขาเนาะ
ห่วย
เล็กน้อยมันนะ โอ้ก็มันอยาก
กินข้าวแล้วไปซ่อมปลาสอยพอดาว ซ่อมหาเบ็ดอยู่กลางน้ำ
อืม
นั่นถึงเท่านั้นเนาะ
เบ็ดอะน้อยน้อยให้เบื่อเลย
มันเป็นขั้นใหญ่
เออมันคือผู้ของเติบอย่างแรกไปเบิ่งแม่นเลย
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดไปกินปิ้งปลาน้ำพอไป
มาเด้อกินปิ้งปลาเด้อหากระจำกระปูใส่
ถ้าข้ามันหลุดออกนี่ บ่เห็นเบ็ดนะ
เอามาป้อนมาหน่อย ป้อนแม่ป้อน
เขาบอกยังเห็นเลยที่ผู้ร่องเลย
อืม
อืม
ยังหอดู
ของบ่ปลอมใส่เบ็ดนะจนไปใส่นะ
บ่เอาบ่เอากระจุกใจ
เสียบปะนันปลาได้จะมาดึงกระโดดได้วะ
หืม
บ่เป็นเป็ดเสียงฮึบโลด
ห่วยง่ายอยู่แล้ว
อันนั้นเสียบอันนั้นใส่
มันซ้ำซ้ำเขาได้ยินกับยาชาแบบยัก
จับ
กับบ่ซ้ำปานนั้นดอกแต่ว่าถึงขั้นเกือบโลนะ
ซ้ำพอมาห้ามเอามานะ
เออ
ประมาณโลนะตัวนั้นนะ
จะวุ่น
พอเห็นมันมันดิ้นขึ้นมาตอนแรกนะ
โอ้
นี่
ก็เห็นมันนะคือขนาดบิ๊กคอไก่นี่ป้าเจ้าคนนี้เบิ่งจะเป็นอีหยัง มันน้องไง
แล้วก็
มีแต่ปลาเจ้าที่หยัง
อืม น้ำไปขั้นหนึ่งหมกอยู่
เดี๋ยวไปช่องดู
มันรู้อยู่แล้ว
ฮะ
เดี๋ยวไปช่องดูหา
โอ้ขี่เป็นขี่ตัวนี้ อ่ะอันยังคนกินกับปูปอดปอดปลาแล้ว
อืม
ใส่เข่าเว้ยอื่นมาแหละคาเดียหนึ่งเว้ยแหละ
กินลูกปลาเลย
เออมันจะไปแห่เขาได้เอาเอาทิ้ง
เฮ้ยกินลูก
เชื่อเชื่อเชื่อ
ปลานิลแซ่บๆแบบนี้กินกินลายแล้วปลานิล
เข้าคล้ายกับโลกอะไรวะ
โลสิบหา
หาที่พันอะไรจะโล
หาให้พันเลยสามโลน้อยนึง สามโลสามโลปลาย สามโลสามโลสามขีด
ลืมเจ้ากาที่จะถึงมันกลางแล้วกูลืมไป มาหน่อยมี่
นี่มันกลางบ่
บ่พ่วงสิทิมคือ คือพ่อ มันหักบ่ไหวนะ
ถ้าพามาออก ออก พามาออกนอกมันดมกลิ่น
ทำลาปลาใหญ่พี่น้องเอ้ยที่ได้บ่ได้เหมือนนี้เรา
หาเป็นน้ำใส่หมักแตงโมใส่ใส่หมากันลงกัน โค้ง มันกินยังชูน่ะมันกินกับปูเอ้ยกล้ามัน
คายออกมาคายออกมา เอ็นยังไม่ยังอ่ะ
นะ
ปลาเนี่ย
เชื่อเชื่อ เชื่อ
บ่เฮ็ดได้กับปูได้อลูก
อย่าเฮ็ดกับปูป้อนปลากับพ่อลูก
เอากินบ่ได้นะมันบ่แม่นเขาบ่กินกันได้เนี่ย เขาบ่กินนี่นะเขาบ่กิน กินแต่น้ำมันมัน นี่ปลานี่ก็แทะรสนี่อื้อหือสุดยอด
มาจะใช้เดี๋ยวนี้
มัน
โอ้ยมาขี่กันอยู่เพื่อน
เชื่อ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 
นี่
กินบ่กินอันนี้ก็กินบ่ได้ ก้างมัน
กิน กินแล้วน้ำปลา
กันมันไปบ่ไปของใหม่เนี่ยก็มีซีดได้นะดูดิ
เนาะ
มันต้องพูดอยู่แล้วนะ น่าจะเอาไปของใหม่แล้วแล้วลูก หักปลาคอบ่
ตะคอ คิดว่านะ
เฮ้ยจะปลาเป็นปลาดินใหญ่เป็นนะ
บ่บ่บ่นิ่นนะนิ่นนะบ่แห้งปานนั้นก็ เนาะฮะ
เฮานิ่งบ่แห้ง
อืม
ตกของไง
หักเสียงดินต้องขอไปของเสียงตามเออขอว่ายังกันแนม
บึ้ม บึ้ม
คันมันของมันก็ต้องมันหน้าบุยบุยถึงได้มาแหละวะ
อืม สบายดีแล้วเนี่ย กินข้าว
ตลาด
ตลาดเลย ตลาด
มาเอา เออ
กินข้าว
เอ๊ะ
เฮ้ยเบิ้งเบิ้ง กินข้าวเด้อ
เอาเอาเอา
ไปยืนเบิ่งไง กูเขาเข่าเบิ่งนะคุณน้อย
โอ้ยเรียกว่าทำงาน
งั้นสิไปกับแม่เลยนะ
ชื่อยังฉัน
มูใส่เกือบเองบ่
พูดมาไหน
มันมีผักการซื้อซื้ออยู่บนมือบนเว้นเลย
กินหน่อยนะ
อืม มันมีเงินเลยซื้อจนบุเหลือ แต่บ่มีว่าบ่มีบ่มีซื้ออยู่บนมืออะ
กินหน่อย มาหัด หัวมัน
ได้เงินมือหาหกสิบพันกับบ่บ่ฮอดบ่ค่ำเที่ยวซื้ออยู่ซะ
กิน กินอยู่บ่ถอย
เจ้าว่าสิแม่นปลาหยังเจ้า
อืม
มันเห็ดปลานี่
ห่วย สิปลาคอแหล้ว
ลิ้นแห้งเลยเชียวเต่าอื้อหือ
ปลาคอจับ ปลาเลี้ยงง่ายสมัยนี้บ่ ว่าปลาคอง่ายไปมันนิ่งเนาะ มันตีมันไปเนาะ
มีหลายโต
มันปล่อยลายอยู่ จมอย่างออกมันก็บึ้นเอาฮะ ที่คน ไข่ได้ปลาจ้ะ
อืมมาขายปลานี่
เบิดง่ายบ่
อืม พอกินอยุคกันใหญ่ทำนี่
อืม มันแซ่บ
หืม
มาง่าย
บ่เป็น เป็นไปตรงนี้เลย เป้าไว้ใส่เลยเอากระเป๋าแม่น้ำไปเลยเอากระเป๋าแม่น้ำให้แน่ไว้เขาเดี๋ยว
เอากระเป๋าอยู่ไหน
เอาไป
อ่า
เพิ่นเห็นได้อ้วกเพิ่นเพิ่น บ่มีซ้ำสมจิตขั้นได้มื้ออื่นนะมาหาแน่เด้อพ่อค่ะ มา
เต็มที่เลย เขาก็เจ้าเห็ดแข่งขับเนาะ
อืมเขาจะเอาเห็ดแซ่บอยู่เราเอามา
กินสิบบาท สิบบาทก็ยังพอกินอยู่ทำนะ
ทำมันไม่ทำมันคือเขา
กินข้าวบ้าน ไป เด้อ กินร้านไหนบ่
ป้อนป้อน
ไปกินอ่ะพัก เอาแล้ว อืมกินแล้วพอพาไปตามปลาใหญ่ปลาใหญ่มันอยู่น้องมันดึงเบ็ดเข้าไป ปลาใหญ่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาเงินไปให้ โทรศัพท์แล้ว
งัดกับบุกินดิน เอาให้มากิน
เห็นไหมให้เราต้นให้ มีน้องทราบ ไม่ได้พัก
กินเขียดเร็ว
เอาไปให้หมอ
ชอบ
มาลูกมากินข้าวมา เอามาลูกเอา
มากินน้ำน้ำพอมากิน
เอาละ
น้ำพอไหม
เดี๋ยว เอาไว้ก่อนนมนะจะไม่ยังกินตั้งไว้ก่อน กินข้าวนะพอก่อนยังไงไว้เนี่ย สิ้นปลาเดี๋ยวโอ้ยหากินยากนะ เนยไปหาไปซ่อมปลาเด้อเนยจังน้อย
แรงจับจับจับขับไปไปมัน เออเอา
ไปบนมือไปน้ำเสียวถูกไหม
มันเป็น มาเฮ็ดยังไงอยู่บ่ บ่แม่ไปถิ่มใช้
ไปเลยขึ้นมาเด้อเพื่อนอ่ะไปหัวนะแม่
กินมาเงินเหมือนเนาะ
มีเรื่องการสิพันมาจะไปใส่หนึ่งเขา
ปลาลงปลากระแนมปลาไปกินยังกินบ่เขากินเขาบ่
พาน้ำพ่อบ่
กินข้าวมา เล่นลูกนะ
มักเล่นเอาไว้ตั้งตำมะฮุ่งเคย
อันนี้มามาแล้ว
เดี๋ยวเอาไว้ใช้ตำ
เงิน
ฮ้อนฮ้อนมานี่ ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเบิ่งมาชม
สบายดีเนาะ
เห็นบ่เงินหั่นน่ะ
บ่ด้วยว่าเงินพอจักแล้วเอ้า